สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ไทย นักเรียนวันนี้เห็นครูหน่อยแต่งตัวไหมคะ แต่งตัวเป็นอะไรคะ สาวเหนือเจ้า วันนี้นะคะ ครูหน่อยจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือกันนะเจ้า ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือกันเลยค่ะ ไปเลย
ค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูหน่อยจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้จักความหมายของนาฏศิลป์พื้นเมืองก่อนนะคะ หมายถึง ศิลปะการแสดง ร่ายรำประกอบดนตรี ได้แก่ ระบำ รำ ฟ้อนต่างๆ ที่นิยมเล่นกัน หรือแสดงกันในแต่ละท้องถิ่น ที่มีความหมายแตกต่างกันไปตามลักษณะสภาพแวดล้อมของแต่ละภาค นาฏศิลป์พื้นบ้านแต่ละภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้ค่ะ ที่มาของการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง ได้แก่ มาจากการละเล่น มาจากการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมาจากอาชีพ หรือว่ามาจากพิธีกรรมทางศาสนาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือกันก่อนเลยนะคะ การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือ ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของหลายเชื้อชาติ เข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมของชาวเหนือ ส่งผลให้การแสดงส่วนใหญ่ มีความอ่อนหวาน อ่อนช้อย ดนตรีที่ใช้ก็จะเป็นวงดนตรีพื้นบ้าน เช่น วงกลองแอว วงสล้อซอซึง หรือว่าวงกลองปู่เจค่ะ การแสดงที่อยู่ในภาคเหนือครูหน่อยยกตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ ได้แก่การแสดงฟ้อนเล็บค่ะ ผู้ฟ้อนจะสวมเล็บยาว มีลีลาท่าฟ้อนที่อ่อนช้อยค่ะ การสวมเล็บยาวจะสวมเพียงแค่4 นิ้วนะคะ เราจะเว้นนิ้วหัวแม่มือนะคะ ต่อไปเป็นการแสดงการตีกลองสะบัดชัยค่ะ เป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองของชาวล้านนา มีลีลาที่โลดโผน การแสดงส่วนใหญ่ผู้แสดงจะเป็นผู้ชายนะคะ ต่อไปเป็นการแสดงฟ้อนนกกิ่งกะลา นกกิ่งกะลาเป็นเสมือนตัวกินนรในสัตว์ป่าหิมพานต์ตามความเชื่อของคนในอดีต ที่จะออกมาร่ายรำต้อนรับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเทศกาลวันออกพรรษาค่ะ การแต่งกายก็จะมีปีกหรือหางที่ประดับตกแต่งค่ะ ต่อไปเป็นการแสดงระบำเก็บใบชา สะท้อนให้เห็นถึงกรรมวิธีในการเก็บใบชาของชาวเขาค่ะ การแต่งกายก็จะแต่งกายตามชนชาติของชนเผ่าแต่ละชนเผ่านะคะ และการแสดงต่อไปเป็นการแสดงฟ้อนดาบ การแสดงฟ้อนดาบเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่มีลักษณะเกี่ยวข้องกับการต่อสู้หรือว่าการป้องกันตัว เป็นการแสดงชั้นเชิงของการต่อสู้รวมกับท่าฟ้อนที่สวยงามค่ะ ผู้แสดงจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยก็ได้ยกตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือมาให้เด็กๆแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย